สวัสดีครับแบงค์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไอเทมที่สายแคมป์ทุกคนควรมี และ บอกได้เลยว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมที่ดีและครบครันมากๆนะครับ มันก็คือ เซตมีดเขียงของอวดานะครับ พรีเมียมมาก เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยว่าด้านในมีอะไรบ้างเนาะ ไม่ดึงออกมาก็จะมีถุงใส่ โอ้โห บอกแล้วพรีเมียมจริงดูสิ อย่างดีเลยครับทุกคน อันนี้จริงๆอยากได้มานานละ มันเคยของหมดไปทีนึงแล้วนะครับ ใครจะซื้อเนี่ย มีโอกาสรีบสั่งเลยนะ เดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้ ดูสิ ทำไมถึงอยากได้ ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องจะสามารถเอามาทำเป็นอ่า cutting board ได้นะครับ เป็นเขียงนั่นเอง ด้านหลังด้วย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ โอ้โห นี่ไง แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีอุปกรณ์ด้านในเนี่ย ก็จะประกอบด้วยนะครับ นี่ เป็นมีดปอกผลไม้ วัสดุดีเป็นพลาสติกแข็งเลยอ่ะ มันไม่ไม่กองแกงแน่นอน แล้วก็จะมีเป็น นี่กรรไกร กรรไกรโคตรเท่อะแล้วก็มีโลโก้อย่างนี้แล้ว ต่อมาก็จะเป็นมีด ในตัวมีดก็มีปอกมาด้วย โอ้โหไงนี่มีที่ขูดเกล็ดปลาด้วย มีที่เปิดฝาขวดด้วย เดี๋ยวจะมาลองใช้จริงกันด้วยนะครับ แกะให้ดูก่อน และส่วนอันนี้ไม่ได้เป็นแบบที่เก็บเฉยๆนะ มันยังเป็นแบบสามารถรับมีดได้ เนี่ย ตรงเนี้ยเรารับมีดได้เนี่ย เนี่ย รับได้ คุ้มครับ เซตเดียวจบแล้วก็ สามารถเก็บของได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาใช้งานให้ดูนะครับว่าของมันเจ๋งจริงหรือเปล่า อ่ะไป โอ้โหดูความคมสิ สวย